อันเขาว่าเป็นสาวอีสานเฮียกาอีนอ
สาวอีสานสวยทุกคน
ว่าเมืองอุบลละเป็นเมืองนักปราชญ์บ่ได้ประมาทก้อยยังลาสา
วันนี้วันนี้
ว่าสันได้จะก้อยไข่ก้อยแก่ อีสานลูกครึ่งละอูเล่นแก้มเต้บ้านเจียงเลละอำเภอผาวัง
จำได้เลย
ผาผาผา
เขินเขินเขิน
ตอกไผ่ขา
อันนี้ซอจีบสาวนะครับเนี่ย
สันได้กันตัวนายอีโน
ไปเส้นหาไปเอาหลัวมาก่อนไปเอาไฟมาก่อนหลัว
ไม่ได้หรอกนะไฟ
เนี่ยเรานั่งอยู่นี่บัลลังก์เราไม่ได้ละ
กันเป็นแม่เฮือนไอ้ปีกเมื่อบานกันว่าเป็นแม่ห้างอย่าขอละไปตัว
จริงๆแล้วเขาบอกว่าเราเบาๆหน่อยแต่เราเราจะดังกว่า ดังกว่าสิ่งที่เป็น
กันน้ำบวยไหล
เฮ้ย
น้ำมอมาจับใจ
อันนี้ซอจีบสาวนะครับสาวเขินแล้ว
จีบสาวอีสาน
ซอล่องเอยซอคนน่านไม่ใช่ธรรมดานะครับ
กันน้องเป็นหวยเปียตัวเป็นไฟ กันน้องเป็นควายเปียเป็นนกเอียง ก้อยดูพ่อเลี้ยงกุมเจนเสียงจีวัง
กระหวานเจี๊ยบ
บ่เฮออีน้องนั้นได้หลงไหล ภายในใจบ่แบ่งเป็นสองฝ่ายกันแล้ว
สาวแก้มแดงและเขินนะครับ
อีน้องยาใจ
อันนี้ซอคนน่านนะครับ ซอจีบสาว
อย่างซอบ่าวเมินเหมือนมาโอข้างก่อมัวแต่ไปซอหาเมียบ่ได้
เปิดตา
ดีมันก็บ่ได้ละอันที่หาได้มันก็ซ้ำบ่ดี
หวานแล้ว
Up to you.
มาหัน